อากาศหนาวข้าวไม่กินปุ๋ยแก้ง่ายๆภายใน 7 วันครับอากาศหนาวข้าวไม่กินปุ๋ยชาวบ้านชอบเข้าใจผิดคิดว่าข้าวขาดปุ๋ยเอายูเรียไปพรมทำให้นะครับข้าวเรายุบหรือว่าเหลืองลามไวกว่าเดิมอีกเรามาดูสาเหตุจริงๆนะครับสิ่งที่ทำให้เกิดอาการอย่างนั้นจริง ๆ แล้วก็คืออาการแบบนี้นะครับเกิดจากเชื้อราใบไหม้และใบจุดนะครับสองอย่างนี้เกิดจากเชื้อราเข้าทำลายครับวิธีการดูนะครับให้ดูตรงใบใบจะมีจุดๆดำๆนะครับส่วนใบไหม้ใบจะเป็นแผลใหญ่กว่าใบจุดถ้าเกิดอาการนี้ต้องรีบฉีดทันทีเพราะว่าผลกระทบที่เจอนะครับหนึ่งก็คือจะเกิดการลุกลามอย่างรวดเร็วภายใน 7 วัน แล้วข้าวจะไม่โตไม่กินปุ๋ย 2 ก็คือจะเกิดอาการเป็นยุบชาวบ้านชอบเรียกกันว่าลาหลุมอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้ายุบไปแล้วนะครับอาจจะทำให้ข้าวตายได้เลย แต่ว่าถ้าไม่ยุบข้าวมันก็จะนิ่งอยู่อย่างนั้นนะครับยิ่งใส่ปุ๋ยยิ่งลามไวนะครับวิธีการป้องกันใช่ไหมครับป้องกันง่ายๆนะครับก่อนที่ฟ้าปิดหรือว่าช่วงฟ้าปิดเมื่อเราเห็นอากาศเป็นอย่างนั้น ให้เราใช้นะครับสารจำพวกคาร์เบนดาซิมเฮกซาโคนาโซไพราโคสโตบินแต่ว่าช่วงนี้นะแนะนำให้ใช้ยาเก่งๆนะครับอย่างพวกสารกลุ่ม 11 อะซอกซิสโตบินไพราโคสโตบินไตไซคาโซพวกนี้สามารถฉีดป้องกันได้เลยครับแต่อย่าชะล่าใจมันตรวจแปลงอยู่เสมอครับแต่นะครับถ้าเป็นแล้วเราจะไปใช้พวกนั้นส่วนใหญ่จะไม่อยู่ครับผมแนะนำนะครับให้ใช้สารกลุ่ม 11 พวกไพราโคสโตบินบวกไตไซคาโซบวกยาล้างเชื้อนะครับฉีดในการรักษาซึ่งสารที่แนะนำนะครับตัวนี้นะครับของผมจะเป็นชื่อว่าสโตเลนตัวนี้จะเป็นสารไพราโคสโตบินบวกไตไซคาโซและบวกด้วยสเต็ปบวกไตไซคาโซนั่นก็คือตัววันเวครับและสุดท้ายและท้ายสุดนะครับจะเป็นตัวนูตามิกนะครับตัวนี้นะครับจะสามารถฟื้นต้นได้ ยาชุดนี้นะครับสามารถรักษาไม่ว่าจะเป็นใบไหม้ใบจุดเม็ดด่างเน่าคอรวงขอบใบแห้งกาบใบแห้งได้ทุกชนิดในนาข้าวครับหากป้องกันชุดนี้สามารถป้องกันได้ 25 ไร่ แต่ว่าถ้ารักษานะครับแนะนำอยู่ที่ 15 ไร่ครับชุดนี้เรียกว่าชุดล้างโรคครับสามารถผสมยาแมลงและยาบำรุงได้ในกรณีป้องกัน แต่ว่าถ้าเป็นแล้วให้ผสมแค่ยาแมลงเท่านั้นครับโปรโมชั่นจาก 1,350 ลดเหลือ 1,290 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับหากสนใจกดทักข้อความชัดเจนการเกษตรได้ทุกช่องทางครับหรือโทร 0951722619 ชัดเจนการเกษตรยินดีให้บริการครับขอบคุณมากครับ